ดีปลี มีชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ Piper retrofractum Vahl ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ลำต้น เป็นไม้เถาเนื้อแข็ง ขึ้นเลื้อยพัน ลำต้นค่อนข้างกลมเรียบ เปราะ หักง่าย บริเวณข้อมีรากสำหรับยึดเกาะ ใบ เป็นใบเดี่ยว ออกเรียวสลับตามข้อ ผิวด้านหลังใบเป็นมัน หลังใบมีขนปกคลุมเล็กน้อย โคนเบี้ยว ปลายแหลม ดอก เป็นช่อตั้งตรงข้ามกับใบ มีดอกย่อยเรียงกันอัดแน่นบนแกนช่อ ลักษณะเป็นแท่ง กลม ยาว ทรงกระบอก ปลายเรียวมน ผล ผลสดอัดกันแน่นบนแกนช่อ โคนกว้าง ปลายมน ผิวเรียบ ผลขนาดย่อยจะติดกันเป็นแท่ง แยกจากกันไม่ได้ ผลมีรสเผ็ดร้อน มีสีเขียว เมื่อสุกจะมีสีน้ำตาลแกมแดง ผลย่อยมีเมล็ดเดียว ส่วนที่ใช้และสรรพคุณทางยา ผล รสเผ็ดร้อน ขม ใช้เป็นเครื่องเทศ มีกลิ่นหอม เผ็ดมากกว่าพริกไทย รสคล้ายขิง ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย บำรุงธาตุ ขับลมในลำไส้ แก้ปวดท้อง อาเจียน เรอเปรี้ยว ท้องเสีย แก้บิด ทำให้เจริญอาหาร แก้ปวดกล้ามเนื้อ รักษาการอักเสบ ใบสด รสเผ็ดร้อน ใช้เป็นยาขับลม แก้อาการอ่อนเพลีย ช่วยย่อยอาหาร แก้ฟกช้ำ เถา รสเผ็ดร้อน แก้เสมหะ แก้ปวดท้องจุกเสียด แก้ริดสีดวงทวาร ช่วยให้เจริญอาหาร ลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อเรียบ เถาและกิ่ง แก้ฟกช้ำ บวม แก้ปวดฟัน ดอก แก้ท้องร่วง ขับลมในลำไส้ แก้วิงเวียน แก้ริดสีดวงทวาร ช่วยให้เจริญอาหาร การเพาะปลูก เตรียมหลักให้เลื้อยสูง 1.5 เมตร ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก คลุกดินให้รอบโคนต้น จะช่วยให้ต้นแข็งแรงและเติบโตดี แต่ในกรณีที่ใช้เสาปูน ดีปลีจะไม่ค่อยเกาะในระยะแรก เนื่องจากเสาปูนร้อนและไต่พันยาก การใช้ต้นไม้บางชนิดเป็นหลักแทนเสาปูนก็สามารถทำได้ โดยต้นที่เหมาะสมคือ ต้นทองหลาง ให้นำต้นทองหลางมาปลูกลงไปก่อน แล้วนำดีปลีมาปลูกที่โคน เมื่อทองหลางแตกยอด ก็ตัดยอดไม่ให้สูงไปกว่านั้น ดีปลีจะนำยอดหรือไหลมาชำก็ได้ แต่จะนิยมใช้ยอดมากกว่า เพราะให้ผลผลิตได้เลย โดยในระยะแรกต้องคอยรักษาความชุ่มชื่นให้ดินอยู่สม่ำเสมอ อย่าให้น้ำท่วมขัง ส่วนที่เก็บเกี่ยวคือ ผล จะเก็บเมื่อผลกลางอ่อนกลางแก่ คือเริ่มมีสีแดงระเรื่อปนเขียว ซึ่งเป็นระยะที่ดีปลีมีกลิ่นฉุนจัดที่สุด องค์ประกอบทางเคมี พิเพอรีน พิเพโนลาลีน คาริโอฟิลีน และเทอร์พิโนลีน การศึกษาทางเภสัชวิทยา ฤทธิ์ลดไขมัน ให้สารสกัดพิเพอริดีนแอลคาลอยด์จากผลดีปลีขนาด 50 100 และ 300 มิลลิกรัม per กิโลกรัม per day ผลการทดลองพบว่ามีการลดลงของน้ำหนักตัวของหนู เซลล์ไขมัน และคอเลสเตอรอลรวม ฤทธิ์ต้านการอักเสบ การทดสอบฤทธิ์ต้านการอักเสบ ในหนูทดลองที่ถูกเหนี่ยวนำให้เกิดการอักเสบที่อุ้งเท้า โดยให้สารสกัดดีปลีเทียบกับสารมาตรฐาน 2 ชนิดได้แก่ แอสไพริน และไฮโดรคอร์ติโซน ผลการทดลองพบว่า สารสกัดจากดีปลีมีฤทธิ์ต้านการอักเสบเฉียบพลันในระดับต่ำถึงปานกลางได้ ฤทธิ์ระงับปวด แบ่งหนูทดลองให้ได้รับสารสกัดเอทานอลจากผลดีปลีในขนาด 300 600 และ 1,200 มิลลิกรัม per กิโลกรัมตามลำดับ โดยกลุ่มควบคุมจะได้รับ 5% Tween 80 และกลุ่มอ้างอิงจะได้รับแอสไพรินและมอร์ฟีน ทดสอบโดยวิธี Formalin Test แบ่งออกเป็นระยะ Early Phase และ Late Phase จากผลการทดลองพบว่าสารสกัดดีปลีทุกขนาดสามารถยับยั้งอาการปวดได้อย่างมีนัยสำคัญ ฤทธิ์ลดอาการวิตกกังวล นำสารสกัดจากดีปลีขนาด 300 มิลลิกรัม per กิโลกรัม ป้อนให้แก่หนูเมาส์ติดต่อกันเป็นเวลา 21 วัน ประเมินการทำงานของระบบประสาทส่วนกลาง โดยให้หนูอยู่ในสภาวะเครียดต่างๆ และดูพฤติกรรมของหนู จากการทดลองพบว่าสารสกัดจากดีปลีทำให้หนูทดลองมีอาการวิตกกังวลลดลง มีผลกดระบบประสาทส่วนกลาง และมีฤทธิ์ทำให้ง่วงนอน ฤทธิ์ต้านเชื้อรา ทดสอบฤทธิ์ต้านเชื้อราของสารสกัดหยาบโดยวิธี TLC Bioassay จากผลการทดลองพบว่าสารสกัดหยาบจากผลดีปลีสามารถต้านเชื้อราได้ ฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย ทดสอบโดยใช้วิธี Growth Inhibition Method เชื้อจุลชีพที่ใช้ได้แก่ Acinetobacter baumannii ATCC 19606 ทดสอบการใช้สารสกัดเอทานอลจากดีปลีร่วมกับยาโนโวไบโอซิน เมื่อเปรียบเทียบระหว่างการให้สารสกัดจากดีปลีเพียงอย่างเดียว พบว่าสามารถยับยั้งเชื้อได้ดี แต่เมื่อให้สารสกัดจากดีปลีร่วมกับโนโวไบโอซิน พบว่าไม่มีการออกฤทธิ์ที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ฤทธิ์ยับยั้งเซลล์มะเร็ง การทดสอบฤทธิ์ยับยั้งเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาว และเซลล์มะเร็งลำไส้ใหญ่ในหลอดทดลอง โดยใช้สารสกัดเอทานอลที่ได้จากดีปลี ขิง และสารสกัดผสม จากผลการทดลองพบว่าทั้งสารสกัดเอทานอลที่ได้จากดีปลี ขิง และสารสกัดผสม สามารถเหนี่ยวนำขบวนการอะพอพโตซิสได้ และพบว่าสามารถทำให้เซลล์มะเร็งทั้งสองชนิดมีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจน คือ มีขนาดเล็กลง ฤทธิ์ต้านเชื้อเดงกีไวรัส ตรวจสอบโดยใช้วิธี MTT Method ทำการทดลองกับเซลล์เพาะเลี้ยง เพื่อดูผลการยับยั้งการเพิ่มจำนวน และทดสอบฤทธิ์การฆ่าเชื้อ โดยการผสมสารสกัดบ่มกับเชื้อไวรัสโดยตรง ผลการทดลองพบว่าสารสกัดไดคลอโรมีเทน และสารสกัดเอทานอลจากดีปลี มีความสามารถในการยับยั้งเชื้อได้ และพบว่าสารสกัดเอทานอลมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อได้ การศึกษาทางพิษวิทยา ทดสอบพิษเฉียบพลันของสารสกัดผลดีปลีด้วยเอทานอล 50% โดยให้หนูกินในขนาด 10 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม และให้ฉีดเข้าใต้ผิวหนังหนูในขนาด 10 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม จากผลการทดลองพบว่าไม่พบอาการเป็นพิษ การศึกษาพิษเฉียบพลันและพิษกึ่งเรื้อรังของสารสกัดผลดีปลีด้วยน้ำ โดยป้อนสารสกัดดีปลีทุกวัน ขนาด 300 600 และ 1,200 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม แก่หนูทดลองเป็นระยะเวลา 90 วัน จากผลการทดลองพบว่าไม่พบอาการเป็นพิษ รูปแบบผลิตภัณฑ์ ยาเบญจกูลชนิดแคปซูล ยาเบญจกูล 1 เม็ด ประกอบด้วย ดอกดีปลี รากชะพลู เถาสะค้าน รากเจตมูลเพลิงแดง เหง้าขิง น้ำหนักแคปซูลละ 250 มิลลิกรัม ช่วยบรรเทาท้องอืด โดยรับประทานครั้งละ 4 แคปซูล วันละ 3 ครั้งหลังอาหาร ห้ามใช้ในผู้ป่วยที่ตั้งครรภ์ ผู้ที่มีไข้ และเด็กอายุต่ำกว่า 12 ปี ข้อควรระวัง ไม่ควรรับประทานในขณะที่เป็นไข้ เพราะดีปลีเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อน ผู้หญิงตั้งครรภ์ไม่ควรรับประทาน เพราะภายในดีปลีมีสารปิโตรเลียมอีเทอร์ ซึ่งสามารถทำให้เกิดการแท้งได้ ไม่ควรใช้ยานี้ในฤดูร้อน เนื่องจากอาจทำให้ธาตุไฟกำเริบ และไม่ควรรับประทานติดต่อกันนานเกิน 7 วัน อาการไม่พึงประสงค์ ระคายเคืองระบบทางเดินอาหาร การควบคุมคุณภาพ หาปริมาณสารสำคัญด้วยเทคนิค HPLC พบสารสำคัญพิเพอรีนมีความคงตัวดี ดีปลีสามารถเติบโตได้ดีในทุกสภาพดิน ถ้าดินมีความชุ่มชื่นได้น้ำตลอดปี ไม่แฉะเกินไป จะออกดอกให้ผลทั้งปี เมื่อรับประทานสด ดีปลีจะให้รสเผ็ดร้อนเล็กน้อย ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของดีปลี ส่วนที่ทำมาใช้ สามารถนำมาใช้ได้ตั้งแต่ ผล ใบ กิ่ง เถา และดอก ผล มีฤทธิ์ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย บำรุงธาตุ ขับลมในลำไส้ แก้ปวดท้อง อาเจียน ทำให้เจริญอาหาร แก้ปวดกล้ามเนื้อ รักษาการอักเสบ ใบสด มีฤทธิ์เป็นยาขับลม ช่วยย่อยอาหาร แก้ฟกช้ำ เถา มีฤทธิ์แก้ปวดท้อง จุกเสียด แก้ริดสีดวงทวาร ช่วยเจริญอาหาร เถาและกิ่ง มีฤทธิ์แก้ฟกช้ำ บวม แก้ปวดฟัน ดอก มีฤทธิ์แก้ท้องร่วง ขับลมในลำไส้ แก้วิงเวียน แก้ริดสีดวงทวาร ช่วยให้เจริญอาหาร ดีปลีเป็นพืชที่มีประโยชน์หลากหลาย จึงได้มีการศึกษาทดลองเกี่ยวกับฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา และพิษวิทยา พบว่ามีคุณสมบัติสามารถนำมาพัฒนาต่อยอด แปรรูป เป็นรูปแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆ ดังที่เห็นในปัจจุบันค่ะ